Toyota Sienta รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง มันดียังไง ทำไมต้องเลือกรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน กุญแจ Smart Entry แค่มือสัมผัสก็สามารถเปิดปิดรถได้แล้ว ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาสะดวกกับการขึ้นลง ภายในจะได้เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะจะเป็นสีดำทรงสวยกำลังดีนะครับ แถบสัมผัสจะเป็นสีน้ำตาล เดินด้วยด้ายสีส้ม ด้านหน้านี่วิทยุจอ ดี วี ดี นะครับพวงมาลัย multifunction เลขไมล์น้อย คันนี้วิ่งมาที่ เจ็ดหมื่น กิโล ด้านบนจะมีแอร์แถวที่สองนะครับ มาพร้อมกับ pop-up นะครับ ดูหนังฟังเพลง เดี๋ยวผมจะพามาดูเบาะแถวที่สามนะครับ ในกรณีที่เราต้องการพื้นที่สัมภาระ นะครับ ต้องการเก็บของนี่เราโยก ตรงนี้นะครับ คันโยกตรงนี้เราพับเบาะลงไป